มื้อนี้ได้ผัดไทยมาเด้อ กินไปแล้วล่ะมื้อเช้า มันหิวแฮง มากินอีกตอนเพล กินแล้วจั่งสิไปซื้อ จั่งสิไปตำหมากต้อง มื้อนี้กินผัดไทยเพราะว่าลูกพี่ซื้อมาฝาก ลูกพี่ถืกเลข ลูกพี่ถืกเลข ซื้อผัดไทยมาฝาก กุ้ง ผัดไทยกุ้งสด แซ่บ แซ่บ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณหลายๆ อุ๊ย อีหยัง อู้ย เอิ้นจะตกอกตกใจเบิด มาค่อยๆ ก็ได้ อู้ อันนี้มาประจำ คนยังขวัญอ่อนนี่ ตกอกตกใจเบิด คนกำลังกินข้าว วะ มาอีหยังหั่น ค่อยๆ มาก็ค่อยๆ เอิ้นนิ่มๆ อย่างงี้ยังพอว่า อันนี้มาแล้วสุกโลด ตกอกตกใจ คนยังขวัญอ่อนอยู่นี่ วะ เทื่อหน้าอย่าเฮ็ดแบบนี้เด้อ มาอีหยังชอบมาเงียบๆ มักมาเงียบๆ ไม่ ก็สั่ง กินข้าวก่อนเด้อ บ๊ายบาย